สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมต้นทุเรียนพื้นบ้านที่ผมทำการล้อมแล้วก็ย้ายมาลงแปลงครับ เมื่อวานก็ทั้งวันเนาะได้ 15 ต้นในการล้อมทุเรียนพื้นบ้าน ก็วันนี้ก็เอามาลงแปลงเพื่อปลูกครับ เดี๋ยวก็จะมีการขุดหลุม ซึ่งผมใช้แมคโครเล็กซาวดินนะครับ เราก็จะขุดหลุมปลูกไม่ลึกครับ ผมก็เอาดินหมักครับ ดินปุ๋ยหมัก ซึ่งมีขุยมะพร้าว มีขี้ไก่ แล้วก็มีลำขี้ค้างคาว แล้วก็ผงถ่านครับ ใบยาสูบผสมด้วย แล้วก็จะมีการผสมกับตัวไคโตเดอร์มาของอาจารย์กิตครับ แล้วก็โรยเพื่อผสมคลุกเคล้ากันเชื้อราครับ ต้นทุเรียนพื้นบ้านชุดนี้เป็นต้นทุเรียนพื้นบ้านของฤดูกาลที่แล้ว ก็เอาถุงเบอร์ใหญ่สุดนะครับ สวมเข้าไปแล้วก็สวมซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้ก้นมันแตก เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณสัก 25 เซนเกือบจะฟุตหนึ่งครับ เพราะว่าเราต้องล้อมให้มันใหญ่ไว้ก่อน เพื่อที่จะไม่ให้มันรากมันมีการกระทบกระเทือน ผมใช้ดินหมักนี้ 2 ต้นต่อ 1 ถุงครับ เดี๋ยวผมจะโรยแล้วก็คลุกเคล้าอีกทีหนึ่ง วันหนึ่งก็ได้ 15 ต้นครับ เมื่อวานล้อมทุเรียนพื้นบ้านมาลง แล้วก็เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเสร็จเนาะ ก็ใช้ต้นทุเรียนพื้นบ้านประมาณสัก 60 ถึง 70 ต้นในจำนวน 3 ไร่ที่ปลูกครับ คาดว่าทุเรียนพื้นบ้านชุดนี้จะเลี้ยงไว้ในหลุมนี้ประมาณสัก 60 ไม่ใช่ 60 ครับ ประมาณ 6 เดือนถึง 7 เดือน เพื่อให้มันตั้งต้นแล้วก็ขยายลำต้นให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็น่าจะประมาณสักต้นปีหน้าครับ ต้นปีหน้าก็จะมีการจะทำการเสียบก้างทุเรียน โอเคครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมเอาต้นทุเรียนพื้นบ้านมาลงแปลงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ